ช่วงนี้ติดตามข่าวต่างประเทศนะครับมาเริ่มต้นที่ข่าวดีนะฮะจากอังกฤษกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแคทเธอรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์นะครับพระชายาในเจ้าชายวิลเลียมมีพระประสูติการทายาทพระองค์ที่สองเป็นพระธิดาครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับอ้างแถลงการของพระราชวังเคนซิงตันว่าแคทเธอรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชายาในเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์นะครับมีพระประสูติการทายาทพระองค์ที่สองเป็นพระธิดาหลังทรงมีอาการเจ็บพระครรภ์เมื่อเวลาราว หกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยทั้งนี้ทายาทที่ประสูติออกมานอกจากจะทรงเป็นทายาทพระองค์ที่สองของเจ้าชายวิลเลียมและพระชายาต่อจากเจ้าชายจอร์จซึ่งประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วจะทรงอยู่ในสถานะรัชทายาทลำดับที่สี่แห่งราชวงศ์วินเซอร์ทันทีครับต่อจากเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายจอร์จตามลำดับครับ